เอาคลิปนี้เรามาดู เจ้า GC ยกตอไม้ใหญ่ครับนี่ เอายังไงเอายังไง เอา วางแผนก่อนครับ นี่ อาจารย์สามารถกับดุมโจ เกาะตรา จะเกาะยังไง ยกตอไม้ออกจากหน้างานเราครับนี่ ทำไม่ได้ต้องยกออก อึบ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  เฮ้สวิงกันทางนี้ เอ็งเลียดโซตู้ไอ้เกิดสวิงโง่ เออ แน่สวิงมัว วิลโมคะแน อ๋อ นางงานก็เละเทะครับฝนตกไม่หยุดไม่หย่อนทุกวันเลย ดิ เละเทะไปหมด เอาวางเลยวางเลย ปึ๊บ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  เอาไม้ใหญ่กว่าบู๋งกี๋ครับนี่เบลอเทอเลยเริ่มเทิม เอาจังไดหนุ่มโจ เจ้าตะขอเกาะใส่กันเลย ขอเกาะใส่กันเลย เกาะใส่กันเลย นี่ก็ ใส่ฟันปุงกีเลย เอาโจออก งับงับงับ งับบุงกีงับบุงกี ท่านี้แหละ สูงไปไหม ตอยังใหญ่ ระวังเด้อระวังเด้อ โซ่ขาดเด้อโซ่ขาดเด้อ มาแล้วมาแล้ว หลบก่อนครับ
โลติเค ลงไปกันเลย ทีเคนะครับ
สวิงไปแล้ว วางวางวาง วางเลยวางเลย นั่นแหละ นั่นแหละได้แล้ว หงายเลย โอเค ไป เรียบร้อยครับ นาดะม่วง นี่เท่าดิ ดะมัดหีเรือซีละมัดไรเนาะ เรียมันรวด ตอไม้เบ้อเร่อเท่อเลยครับ ใหญ่มาก เอาออกจากหน้างานครับเราจะเอาไป ลงที่ บ่อ ก็หนุ่มกิวอยู่นั่นครับ 30D2 รอยกลงอยู่ นี่เราก็มาถึงที่ลงไม้แล้วครับนี่ ตรงนี้เป็นบ่อดินของเราครับ บ่อดินของเราเองเราก็ ซื้อไว้นานแล้วนี่ หนุ่มกิว 30D2 เอาดูการยกไม้ ถอยหน่อยครับเดี๋ยวร่วงใส่ ปลอดภัยไว้ก่อน ใส่ฟันเลย ใส่ฟันเลย ใส่กับฟันเลย นั่นแหละ พอแล้วโจ้พอแล้ว ให้งับบุ้งกีงับบุ้งกีงับ งับงับงับบุ้งกี ยกก่อนยกก่อน เกี้ยวหงายบุ้งกีเกี้ยวหงายหงาย หงาย เดี๋ยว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  วางวางวาง วางวาง เอาวางก่อนวางก่อน วางก่อน วางเลยวางเลย วางวาง เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว ยกยกยก เอา ลงอย่างปลอดภัย เจ้า320 D2 เอาไปเตียนโซเจงพัง อากอกกับบุงกีเลยโจ้ นี่ครับ เจ้า 30GC ยกขึ้น 30D2 เอาลง แต่ตอนลงก็จะ รุนแรงนิดหน่อย เอา ภารกิจนี้เสร็จสิ้น บุงกีเล็กกว่าตอไม้ เอาดันเขียมมาไว้นี่หน่อย ดันมาอีกดันมาอีกดันมาดันมา นั่นแหละพอตรงนี้แหละไว้ตรงนี้แหละ เรียบร้อยดีครับนี่ ตรงนี้เป็น บ่อดินบ่อลูกรังเราเอง เอาโอ้ มีปลาไหมนี่ มีปลาไหม มีปลาไหม
สองตัว
ปลาอะไรปลาดุก
ไปช่อน
เอาไปช่อน
ตัวเล็กเดียว
เองขับเทเลอร์ไปด้วยเลยพี่เอารถปิกอัพพี่ไป ให้กุญแจรถ ให้ไปช่อน
ตัวเล็กนิดเดียว
เย้ ปลาเพศ หมอคางดำ <laughs> หมอคางดำ <laughs>
ยังไม่ได้ย้ายหรอก
ไม่รู้เขาไม่ได้บอก เอาไว้นี่แหละ เดี๋ยวถอยเทเลอร์ไปไว้ให้ตรงนี้ บ่อดินบ่อลูกรังเราครับตรงนี้ นานแล้ว ก็เอาลูกรังออกหมดแล้วครับเหลือแต่ดินนี่เหลือกองหนึ่งมั่งลูกรังนี่นิดหนึ่ง ลุงกิ้วก็ทำความสะอาดตรงนี้เอาดินมาลง เอา คลิปนี้ก็ จบเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ